สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนท็อป ดารณีนุชเหลือตัวคนเดียวปลงชีวิตรักเตรียมบวชตลอดชีวิต ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนน้อยคนจะรู้ว่าท็อป ดารณีนุช โพธิปิติพิธีกรสาวมากความสามารถได้ออกมาเปิดเผยว่าได้แยกทางกับสามีอู๋กฤต โพธิปิติสามีที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมากกว่า18ปีอีกทั้งทั้งคู่ยังมีลูกด้วยกันถึง2คนก่อนที่ปัจจุบันเจ้าตัวนั้นจะอยู่คนเดียวไม่คิดมีรักครั้งใหม่โดยเจ้าตัวกล่าวว่าต้องบอกว่ามันเป็นปัญหาสะสมนะคะมันก็ไม่สามารถอธิบายได้เรื่องบางเรื่องมันก็เหมือนมีคำถามว่าทำไมเขาไม่ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้หลายๆเรื่องก็เหมือนกับทำให้เราหมดใจลงไปเรื่อยๆพอมันมีช่องว่างไม่เข้ากันก็ไม่อยากจะเห็นหน้าไม่อยากจะคุยก็หมดใจหมดรักมันเหมือนหมดอายุอาจจะเรียกว่าหมดศรัทธาในตัวกันและกันคิดว่านั่นคือสาเหตุสำคัญเลยคือคนเราไม่ต้องลุกขึ้นมาเก่งสมบูรณ์แบบหรอกแต่คิดว่าถ้าคนเรามีหน้าที่มีความตั้งใจในการที่จะดูแลอะไรต่างๆก็ต้องบอกว่า20กว่าปีมันก็อาจจะมีเรื่องราวอะไรต่างๆทั้งดีและไม่ดีเราเองก็รอให้ลูกเติบโตพอจะรับเรื่องต่างๆได้เราไม่ได้แต่งงานเพื่อจะมีเป้าหมายว่าจะแยกทางหรอกเราก็มีเป้าหมายว่าจะทำชีวิตครอบครัวให้มีความสุขแต่ถ้าเราไปกันต่อมันก็ไม่ใช่แล้วและชีวิตที่เหลือมันก็ไม่ได้อยากจะใช้ร่วมกันกับคนนี้เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะทำยังไงเมื่อมันต่อไม่ติดแล้วเราค่อยมาหันดูว่าลูกเราเป็นยังไงคนรอบๆเป็นยังไงและค่อยเริ่มพูดกับเขาทั้งกับตัวสามีเองก็ปรับความเข้าใจกันมันก็ไม่รอดและในเมื่อมันไม่รอดและลูกเราโตรับได้แล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าแยกกันดีกว่าอีกหนึ่งก็คือถ้ามีชีวิตคู่อยู่กันต่อไปและเราสะสมความรู้สึกลบต่อกันสะสมความรู้สึกที่ไม่ดีและรู้สึกว่าเลิกกันไปดีกว่าเราอิสระกันทั้งคู่ยกกิจการให้เขากลับมาใช้นามสกุลเดิมเราก็ยกให้เขาทั้งหมดเลยเราก็ถือว่าเป็นส่วนที่เขาจะได้เลี้ยงตัวและน้ำตาลสดนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเป็นคนต้นคิดเพียงแต่มีรูปหน้าเราเข้าไปแปะแค่นั้นเองเราก็ช่วยเขาหาตลาดแต่ที่เหลือเขาก็ทำของเขาเองไม่เกี่ยวกับเราครั้งหนึ่งพี่เคยบอกลูกว่าจะไปบวชตลอดชีวิตเคยพูดกับลูกคือครั้งหนึ่งเราไปอยู่วัดแล้วเรามีความสบายใจมีความสุขตอนนั้นเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วคือเราคิดแต่ถามว่าตลอดชีวิตไหมไม่กล้าพูดเพราะบางอย่างถ้าเราทำไม่ได้อย่าเพิ่งพูดแต่เรื่องของการบวชเราตั้งใจจะทำท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info ขอบคุณครับ